เผยภาพเรนเดอร์ realme 9 มาพร้อมดีไซน์ตัวเครื่องสีเขียวใหม่ และกล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล เผยภาพเรนเดอร์ realme 9 มาพร้อมดีไซน์ตัวเครื่องสีเขียวใหม่ และกล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ล่าสุดได้มีภาพเรนเดอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่น realme 9 Series เผยออกมาแล้วครับ โดยภาพเรนเดอร์ที่ว่านี้ถูกเผยแพร่โดยแหล่งข่าวของประเทศจีน ที่เผยให้เห็นถึงตัวเครื่อง realme 9 สีเขียวหลาย ๆ มุมครับ ซึ่งมีดีไซน์โดยรวมคล้ายกับสมาร์ทโฟน realme รุ่นอื่น ๆ คือมีหน้าจอแสดงผลแบบเจาะรู ฝังกล้องหน้าแบบ Punch Hole Display ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช LED ที่ติดตั้งบนฐานสี่เหลี่ยม และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องครับ แต่ภาพเรนเดอร์ที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ และข้อมูลสเปคอื่นๆ ก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาด้วยครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแหละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ